กเธอรักเธอ ดังอยู่ข้างในนี้ ต้องโทษใจมันไม่รักดี ก็มันดี แต่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ดื่มด่ำบรรยากาศชิลๆโคตรชิค โห สุดยอด ส่วนตัว มีแค่ฉันและเธอบอกเลย วิวดีมากนะฮะ เราอยู่กันที่ มวกเหล็กใน ไม่มีใครเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์ทุกท่านนะครับ สุดยอดอ่ะ บรรยากาศนั่งได้อะ เบื่อสังคมเมืองวุ่นวายฮะ หนีเข้าป่า
เชื่อคนใจง่าย ก็มีแต่มือหัวใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
พูดอะไรไว้ ก็คงไม่เคยสนใจ
ไปตั้งมุมโน้น
ที่บอกว่าเราจะรักกัน อยู่ไปนานๆไม่คิดเปลี่ยนไป เธอไม่เคยพูดเลยใช่ไหม
สวัสดีครับ
ความจำเสื่อ
ดีไหมธรรมชาติดีไหม
สุดๆเลย
เออนะ ดีกว่าไป
ส่วนตัวมากอ่ะ
อะไรนะไปสระ
ไม่คิดว่าจะมีอย่างนี้ด้วย
ดีกว่าสระน้ำอีก
ใช่ครับ
นะ
ใสมาก
อันนี้เขาเพิ่งขุดไม่กี่วันเนี้ยขุดออกไป
ลอกขึ้น
ใช่เออดีเลย
เธอเก่ง
ฮะ
โอ้
โอ้
เอาโต๊ะไปนั่งกลางน้ำเลยอ่ะกินเหล้า เท้าแช่น้ำ อ่ะ มุงมิง
อาบเลยอาบเลยเดี๋ยวพาพี่ตั้นไปอาบน้ำเนี่ยรุ่นเดียวกันมั้งน่าจะรุ่นเดียวกันรุ่นน้องกัน
10 ขวบ
กี่คนละ
10 ขวบ
10 ขวบหมอของพี่11ต่างกันนิดหน่อยไอ้นั่นป.1 ละ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้กัน อาบตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้โห ดีเจเลย เออ เออเออ
ชิลมากชิลมาก
มีเพื่อนเล่นนะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมีเด็กๆมาเล่นด้วย
ดีคนไม่พลุกพล่านด้วย ไม่คนพลุกพล่าน
จริงๆทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะครับเนี่ย
นะ
แต่อย่างว่ามัน
มันเป็นแบบข้างในอ่ะมันไม่มีใครเห็น
ก็ลึกไปหน่อย
แต่ปกตินะมันหญ้าขึ้นเต็มครับเป็นหญ้าเต็มไปหมดเลย พอฤดูฝนเขาก็เลยมาเกลี่ยกัน
อ๋อ
อย่างเงี้ย แต่ข้างบนเลยเป็นศูนย์ไอ้นี่ศูนย์อะไรศูนย์พิทักษ์เขาใหญ่อะ
อ๋อ นี่ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นี่ไม่รู้เลยเนี่ย
นะ
จริงโอ้โห เดี๋ยวให้ดูวิวนะฮะกับกล้องให้
อร่อยครับอร่อยครับ
นี่คนพามาฮะ
หมดมาแล้วธรรมชาติตรงนั้นต้องลงไปข้างล่าง
โอ้โห
ต้องลงไปต้องลงค่อยๆลง
เฮ้ย ลงแล้วก็ปุ๊บระวังไว้
อ้วนเดินดีๆนะเดี๋ยวอ้วนหงายท้องนะอ้วน เงินก็ซื้อไม่ได้ครับผมบอกเลย
นึกว่าอะไรมากับพี่พลเมื่อกี้ นึกว่ามากับพี่พล ก็บอก ไอ้ตอมก็เอาละ น้องออมสิ
ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะฮะ อยู่แถว มวกเหล็กในครับผมเห็นป้ายเมื่อกี้เขาเขียนว่ามวกเหล็กใน มันชิลตรงนี้แหละเนี่ย ไปนั่งกินเหล้ากลางน้ำ ยกโต๊ะไปตั้งกลางน้ำกินเหล้าซะเลยดีกว่า
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
มันต้องมีนั่นไง เก้าอี้ไอ้โต๊ะไหน
ใช่ มวกเหล็กในใช่ไหมฮะแถวนี้เขาเรียกมวกเหล็กใน
โต๊ะในกลางน้ำมันปึ๊กเลยนะ
ดูวิว
ต้องลงสิครับต้องลงไปนั่งแล้วคุยมันจะอีก feel นึงเอาแก้วไปด้วยนะ
เอางั้นเลยเหรอ่ะ เอา power bank เก็บก่อนเดี๋ยวตกน้ำ
เออเก็บดี
ไอ้ขาตั้งไม่เป็นไร ไป
แก้วเอาแก้วอยู่ไหนแก้ว
หลายรถ เดินดีอ้วน
ออกมายีเด็กตัวเนี่ย
หัวจะพุ่งมาวะเนี่ยกู
เอาสไลเดอร์เนอะ
แหม โอ้โห เสียวมาก เราไม่ให้ไม้เซลฟี่เราเล่นขาตั้งกล้องเซลฟี่เลยนะฮะ
เพราะ
เอาไปไหนเล่า
ก็นี่
วางงั้นแหละ
ข้าวเพียบเลยเดี๋ยวพี่อาจารย์นะอะไรเนี่ย
กางขาก่อน ตั้งป้าบให้ วางในน้ำเลย ไม่คว่ำหรอกมั้ง โคตร slow life อ่ะ จอก็ไม่ค่อยสว่าง <coughs>
อ่ะ
อยู่ไม่ไกลจากรีสอร์ทครับเจ๊ดาว
อือฮึ
อยู่แถว
อือฮึ
จอมืดไปหน่อย จอพัง iPhone จอพัง
มันก็ธรรมชาติอ่ะ
มวกเหล็กในมวกเหล็กในออกจากรีสอร์ทมานิดนึงฮะ
นะฮะ
จะเป็นลำธารแบบชิลๆชิคๆอ่ะเดี๋ยวให้กลับกล้อง โอ้เป็นไง เดี๋ยว rolling ด้วย rolling นี่
ข้างหน้าเป็นวัดนะวัดมวกเหล็กใน
อ๋อเป็นวัดมวกเหล็กในอยู่ข้างหน้านะฮะ
<laughs> โอกาสหน้าโอกาสหน้า
โอกาสหน้าจัดให้เลย วันที่6วันที่6มา
โอ้พี่ไม่อยู่นะ
<laughs> เอาไม่อยู่แล้วผมมาไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวให้ว่ากัน
น้ำมันแรงว่ากล้องมันจะคว่ำมาวะเนี่ย ไม่เหมาะกับคนเยอะใช่ <laughs> ต้องมาเป็นแนวครอบครัว แล้วเป็นแบบเป็นส่วนตัวมากฮะ โอ้ยชีวิตมันจะ slow life อะไรขนาดนี้ นะ จริงๆ คว่ำหน้าลงหน่อยแฮ เออ แม่ โอ้ สุดแล้วจริง สุดแล้ว
เอาอย่าเอาอีมาอีกตัวจะได้ไหลๆกัน
เงินก็ซื้อไม่ได้ครับบรรยากาศแบบนี้ผมบอกเลย อย่าเปียก แม่โคตรฟิน บอกตรง
อ่ะ นะ
ขาตั้งกล้องกดล็อกกัน ให้ดูบรรยากาศดีกว่านะฮะบรรยากาศน้ำทางนู้นนะฮะ น้ำใสมากดูน้ำ จอผมมันมืดๆเองอะฮะแต่ดูทางบ้าน จากโทรศัพท์คุณน่าจะสว่างอยู่ ดูน้ำเนี่ย โอ้ นี่ถ้ามีปลาตัวเล็กๆว่ายหน่อยแม่งเฟี้ยวเลยเนี่ย บรรยากาศดีนะฮะ ต้องขอบคุณเจ้าถิ่นด้วยวันนี้เจ้าถิ่นพามาชิลนะฮะ เปิดเพลงเบาๆจิบเหล้าบางๆโอ้ยไง วันหยุดสุดสัปดาห์ฮะ ถือว่าบรรยากาศดีแต่อบอ้าวไปนิดหนึ่งฮะ ต้องเอาตัวแช่น้ำ ยกเหล้ามาตั้งเลยไหมเอาโต๊ะญี่ปุ่นมาตวง โอ้โห มันเจ๊ง
อ่ะอย่างนี้เมาไหมล่ะ ฮะ
เมาก็ตัวจุ่มน้ำ
บอกไม่กินไม่กินไม่เอาเดี๋ยวเมาอย่างเงี้ยไม่เมาหรอกเย็นเข้าไป
ไม่ต้องกลับแล้วกรุงเทพ อยู่อีกวันหนึ่ง
มีต้นไม้ไหมบอกร้อนไหมนี่ไง
กำลังสวยเลย
มีต้นไม้ใหญ่
มีต้นไม้ใหญ่ร่มพอดีนะฮะ
เพิ่มเปิดท้ายถึงครับฟิวเลย
แต่มันจะครึ้มๆฝนเหมือนฝนจะมานะแดดฝนนะเนี่ย
แป๊บเดียว ธรรมชาตินี่
เฮ้ยอย่ากระลงน้ำเลย มวกเหล็กใน
มีสิ่งธรรมชาติซ่อนตัวอยู่
ใช่ หลายๆคนยังไม่ค่อยรู้ตรงนี้ ว่ามันมีแบบนี้ เขาก็จะเข้าไปพักตามรีสอร์ทไปทำกิจกรรม adventure ไปอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แต่ทางเข้าแล้วค่ะ
ทางเข้าพอได้ซีวิกเข้าได้รถบ้านก็ต้องเข้าได้ ไม่ถึงกับโหดร้ายขนาดนั้น ก็เป็นทางที่หมู่บ้านชาวบ้านเขาวิ่งกันนี่แหละ ไม่ได้ถึงขั้นแบบโหดร้ายแบบออฟโรดลุยป่าข้ามลำธารขนาดนั้นไม่ใช่
ใต้เรือใต้เรือ
นี่ถ้ามีปลาหน่อยนะ
ไม่ต้องเอาปลามาก็ได้ค่ะ
เนี่ยปลาตัวเล็กๆว่าย
นี่มีปลาแต่น้ำมันมองไม่เห็น
ว่าไปตรงโน้นดิลึกเลย
แต่ขาดอย่างเดียวขาดของกินต้องเตรียมมาเอง
เดี๋ยวไปซื้อ
เดี๋ยวไปซื้อด้วย
จัดให้
รองเท้าเล่นก็เหยียบไปก็เจออะไร
เดี๋ยวเหยียบหิน
เจ็บนิด
เหยียบหิน หินบาดขา
ใส่รองเท้าเล่นมันหนักนะค่ะ
มันจะชิลดีนะฮะแต่นั่งนานตีนอาจเปื่อยนะฮะ รองเท้าอาจพังนะฮะ เกิบอาจจะพังได้ต้องใส่ประมาณพวก แบบกีโต้หุ้มหัวอะไรเงี้ย เป็นยางๆนะโอ้อย่างนี้ก็ชื้นเดี๋ยวตีนเหม็นตีนเปื่อยตีนขาวตีนลอก นะฮะ บอกเลยว่ากาวยกแน่นอนนะจุ่มขนาดนี้
มาแต่ละปีก็ไม่เหมือนเดิม
ทำไม
หินมันจะเข้ามาแล้วมันก็จะสูงต่ำมันจะมีช่วงที่ลอกไงเอาแมคโครมาขุด
อ๋อนี่เขาเพิ่งขุดไป
ใช่
แต่ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆดอนขึ้นมาเป็นเกาะขึ้นมา
หินพวกเนี้ยเอาไปแต่งบ้านสวยไงบางคนเขาก็เอาไป แต่งบ้าน ทำหินปูพื้นอะไรเงี้ย
ตรงนั้นลึกเหรอ
มาขนกันไปเรื่อยมันก็ขึ้นมาจากภูเขาเนี่ยมันก็ไหลมา หินลำธาร
สะอาดนะเนี่ย
มันโดนขัดไง น้ำมันขัดไปเรื่อยไง
มัน อ๋อ
มันก็เลยเป็นมนๆอย่างนี้
ไม่เลอะนะ แล้วก็ไม่คมด้วย แบตจะหมดแยะ สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีด้วย บรรยากาศดีมากนะครับ
ไหลของหายท้องมัน
มวกเหล็กใน
เฮ้ย
เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปชาร์จแบตสักครู่นะให้ดูดื่มด่ำบรรยากาศไปด้วยกันนะฮะ
นี่น้ำนี่ นี่จะวิ่งในน้ำตุ้มตุ้มตุ้มไป เงียบๆหน่อย
ต้นน้ำจะมาจากภูเขานะฮะน้ำมันถึงใสมากนะฮะดูวิวได้โอ้โหแบบ สุดยอดอะ น้ำใสกิ๊กเลย ก็มีบ้านชาวบ้านอยู่มีรีสอร์ทอยู่โอบล้อมลำธารนะฮะแต่ ไม่มีใครรู้ว่าตรงนี้เป็นแบบนี้นะฮะ นอกจากคนพื้นที่เท่านั้นแหละพอดีผมรุ่นพี่ผมอยู่แถวนี้ก็เลย เขาชวนมาต่อ
ทำไมถึงรู้อ่ะ
สวัสดีซิ่ง FD Rama 2 ด้วย โคตรชิลอะซิ่งแม่งโคตร slow life อะ นั่งแดกเหล้ากลางลำธารไปไงเย็ดเข้ เปิดเพลง soft ๆฮะ
เฮ้ยตรงนี้ลึกมากเลย
เด็กอ้วนเล่นน้ำเพลินเลย
เนี่ยหาต้นไม้ข้างบน บนจะมีเนี่ยเป็นเขื่อน บนแต่ไม่เคยขึ้นไปนะ
เดี๋ยวเราจะ ไปชาร์จแบตก่อนแบตจะหมดอีกแล้ว จะหงายท้อง หินซุดหินซุด เราหกเลย ชิวชิว พักผ่อนเงียบๆอยู่กับธรรมชาติ ปล่อยเรื่อง หนักหัวปล่อยเรื่องความวุ่นวายในเมืองหลวง อยู่กับธรรมชาติปล่อยให้มันไหลไปกับ สายน้ำ จิบ นะ
ถ้าอยู่เฉยๆมันน้ำมันถึงชายหาดมันเราตามันก็เป็นเล็ก
ไปแล้ว เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนแบตผมใกล้จะหมดแล้ว นะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกสักยกหนึ่ง ชาร์จแบตก่อนขอบคุณครับที่ทุกท่านที่แวะเวียนมารับชมนะฮะจุ๊บจุ๊บ แฮ่